ครับสวัสดีครับวันนี้ พบกับผมนะครับบก.สุพจน์นะครับในชั่วโมงข่าวทุจริตนะครับวันนี้ก็ถือว่าใกล้ปีใหม่ของเราแล้วนะครับก็มีเรื่องราวมากมายในประเทศไทยหรือในโซนภาคอีสานของเราวันนี้เราจะมาคุยในเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับในโซนภาคอีสานของเรานะครับวันนี้ทีมงานเราก็ได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากทาง ผู้นำท้องถิ่นและก็เจ้าวาดวัดวัดหนึ่งนะครับว่ามีการ ออกใบรับรองสภาพวัดนะครับโดยเรียกรับเงิน เรื่องนี้ถามว่าประเด็นสำคัญอยู่ที่ไหนทราบไหมครับประเด็นสำคัญอยู่ที่ มี ผู้นำท้องถิ่น เป็นตำแหน่งถึงนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ได้ร่วมมือถ้าเราจะเรียกว่าร่วมมือก็อาจจะจะดูไกลไปก็เป็นการประสานงานแล้วกันครับก็จะมีการประสานงานจากตัวแทน ของสำนักพระพุทธศาสนานะครับให้ติดต่อกับผู้นำท้องถิ่นระดับผู้ใหญ่บ้าน ให้ ใครต้องการวัดไหนต้องการใบรับรองสภาพวัดก็ให้ประสานงานติดต่อกับบุคคลคนนี้ โดยที่มีท่านนายกอบต.ท่านหนึ่งนะครับแล้วก็มีกล่าวอ้างถึงท่านผอ.สำนักพระพุทธศาสนานะครับก็ ก็มาติดต่อประสานงานกับทางผู้นำท้องถิ่น โดย ให้เรียกรับเงิน ค่าเดินดำดำเนินการนะครับทานโทษค่าดำเนินการเบื้องต้นนะครับคนที่มาประสานงานขอค่าดำเนินการ สามพัน บาท หลังจากนั้น อีกวันต่อมา ก็จะมีค่าดำเนินการในการออกหนังสือเขาเรียกหนังสือรับรองสภาพวัดนะครับ อีก สามหมื่น บาท ในตำบลแห่งนี้มีวัดอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด แห่งนะครับโดยประมาณที่ผมหาข้อมูลมา แต่วัดที่ไม่มีการ ได้รับหนังสือรับรองสภาพวัดก็ยังมีนะครับสาเหตุนะครับสาเหตุคือไม่มีเงิน ไม่มีเงินค่าดำเนินการออกหนังสือรับรองสภาพวัดผมไม่รู้ว่าค่าดำเนินการเวลาเราเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับว่าการออกหนังสือรับรองสภาพวัดเนี่ยต้องเสียเงิน สามหมื่น มีค่าดำเนินการ ก่อนล่วงหน้าอีก สามพัน ก็เราพูดง่ายๆครับเป็นค่าน้ำมันน้ำมันของคนมาติดต่อพอคนมาติดต่อปุ๊บแล้วก็ มีค่าดำเนินการอีก สามหมื่น ออกใบรับรองสภาพวัดให้ ก็ตาม ประมวลกฎหมายนะครับพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะครับพศสองพันห้าร้อยห้านะครับตามมาตราสามสิบเอ็ดก็วัดที่ได้ดำเนินการจ่ายค่าดำเนินการ สามหมื่น บาท แล้วก็จ่ายค่าดำเนินการก่อนหน้านี้ สามพัน บาทเป็นค่าน้ำมันเขาเรียกอย่างนี้ว่าค่าน้ำมันให้ ให้คนที่มาประสานงานคือหน้าม้าหรือว่าอีกคนบางคนชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นเลขา แล้วก็จ่ายไป เรื่องนี้เรื่องนี้สำคัญมากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามีวัดวัดหนึ่ง ในตำบลแห่งนี้ไม่มีเงิน ทางผู้ใหญ่บ้านว่า วัดเขาไม่มีเงิน และตนก็ไม่มีเงิน ชาวบ้านบอกว่าถ้าจะให้ไล่เลี่ยเงินออกมาเนี่ยให้ได้วัดได้หนังสือรับรองสภาพวัดเนี่ยตามพรบสงฆ์เนี่ย ให้ทางสำนักพุทธ ออกให้ก่อนแล้วเขาจะเฉลี่ยเงินกันให้ให้ครบสามหมื่นแต่ทีนี้ชาวบ้านก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าใบรับรองวัดยังไม่ออกให้ ทาง คนที่ประสานงานกับทางผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นบอกว่างั้นก็ต้องผ่านไปก่อน คือทำให้ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ก็รู้สึกว่าเสียใจครับเสียใจแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำอย่างไรได้ เรื่องนี้ผมก็จะนำเรียนทั้งหมดข้อมูลนะครับให้ทาง จังหวัดนะครับและให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ตรวจสอบดูว่าเรื่องทั้งหมดที่ชาวบ้านและก็เจ้าวาดให้ข้อมูลกับ ทางทีมข่าวสืบสวนไทยเรามาว่ามันเป็นความจริงเท็จจริงอย่างไรเดี๋ยวไปฟังคลิปคร่าวๆเกี่ยวกับการสนทนานะครับจากทีมข่าวสืบสวนไทยแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งนะครับ
มันคนที่ไม่เฮ็ดไปรับรองว่าเป็นวัดนั้นพวกผมมาตั้งแต่ดำเนินการนะเพิ่นเด้
ครับเป็นอย่างครับคือบ่ได้ดำเนินการ
มันมาตั้งแต่นี่ว่าประมาณ เขามาติดต่อช่วงหนึ่งมาที่ดำเนินการเฮ็ดวัดเขาไม่ขอค่าใช้จ่ายสามเงินผมเลยว่าท่านนี่นะครับผม
พระเจ้าหมายถึงผู้ใดครับผู้ใหญ่
เออนี่จากว่าเป็นสำนักพุทธนาวา ผู้หูที่กันมาเพิ่นมาที่ไหนเจ้าคณะตำบลเพิ่นแนะนำมาบ่นะ
เห็นหน้าเพิ่นบ่
มามาเฮ็ดอยู่วัด ตลาดมาเฮ็ดอยู่บ้านคำเคืองล่ะเมื่อนั้นกับอยู่วัดสวนจิตกับผมเพิ่นก็เลยว่า ดำเนินการให้หมดนั่นละวัดเจ้าบ่ยากดอกวัดเจ้ามีสมุดแล้ว ผมสิออกหนังสือรับรองให้แต่ว่า มีค่าใช้จ่ายที่แรกก็ว่า สามพัน
ครับ
วันนี้ ฮอดมื้อมานั่นที่ว่าเตรียมไว้ สามหมื่น เด้อวะนะ ผมก็เลยบ่มีเงิน
อ๋อ
สามหมื่น ให้เพิ่นมันก็เลยเอาเฮ็ดของเพิ่นก่อนเดี๋ยวผมเฮ็ดที่หลังดอกว่าซั่น
ครับ ที่ฟังมาท่านผู้ชมเข้าใจไหมครับว่าที่ฟังมาทั้งหมด เป็นการที่พูดคุยระหว่าง ทีมข่าวสืบสวนไทยเราแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่ง เราฟังกันแล้วนี่รู้รู้สึกยังไงครับ มีการเรียกเงินรับเงินจริง แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านท่านนี้บอกว่าก็ได้พูดคุยจริง ที่สำคัญนะครับคนที่ประสานงานอีกท่านหนึ่งคือตัวละครอีกคนหนึ่งคือ เจ้าคณะตำบล มีความสำคัญยังไงถึงได้มาแจ้งให้ทางผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นเนี่ย ต้องจ่ายเงิน กับหนังสือรับรองสภาพวัด แต่ข้อเท็จจริงยังไงผมไม่ทราบนะครับว่ามันต้องมีการจ่ายเงินค่าธรรมเนียม สามหมื่น จริงหรือไม่อย่างไรผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าทาง ผู้ใหญ่บ้านมีการยืนยันจริงว่ามีการขอเรียกรับเงินจริงและก็ทางผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ วัดนี้ไม่มีเงินให้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปฟังอีกพื้นที่หนึ่งครับอีกหมู่บ้านหนึ่งครับที่ได้จ่ายเงินไปแล้วครับและก็ได้หนังสือรับรองสภาพวัดจริงครับตามคลิปเสียงที่คุยกับ ผู้หญิงท่านหนึ่งที่เป็นอยู่คณะของผู้นำท้องถิ่นหมู่บ้านนี้ครับครับไปฟังดูครับ
เงินสามพันบาทนี่ ผู้ใดเป็นคนเอาเงินให้ไผ
สามพันบาทฉันหนูละเป็นคนใจใจให้ค่าค่ารถตั้งหากผู้ที่มาเอาเอกสารนี่เพิ่นเอาตั้งหากเด้ค่าน้ำมัน
เอา ให้ให้คนซื้อด็อกเตอร์หนุ่ยนี่มันบ่
แม่นแม่น
เขาเขาขอค่าน้ำมันที่มาติดต่อไว้แม่นบ่วันที่สิบเจ็ดนี่
เป็นขอค่าน้ำมันเบิดทุกบ้านบ้านละสามพันบาท
เพราะ
มือที่เพิ่นแบบเอกสารก่อนห้องไปให้
ใส่ซองให้ผู้ใด
นายกเราเพิ่นเป็นคนเอาให้ก็เพิ่นเอาซองมาให้หนูใส่เงินหนูเป็นคนเอาเงินใส่
บ่อันเมียผู้ใหญ่นี่ เอาเงินใส่ซองให้นายกแม่นบ่
แม่น
เงินสองหมื่นเนี่ยพอได้ใบรับรองวัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเงินสองหมื่นเนี่ย ผู้ใดเอาให้ผู้ใด
นายกเพิ่นที่แรก มุนูว่าเงินกลางมันอยู่ในบัญชีเลยบ่ได้ถอนมาไว้แล้วก็มันก็บ่เลยว่ามันบ่พอเหลือแค่หมื่นเดียวเด้แล้วนายกก็เลยว่า
ครับ
แต่ติดต่อเพิ่นมาแล้วคือเพิ่นเปล่ามาเฮ็ดก็ต้องได้หาเงินให้เพิ่นหามาทางมาก่อนก็เลย
ครับ
เห็นว่าเพิ่นจะยืมเงินของร้านค้ามาสองหมื่นพอจะเล่าเล่าเลี้ยวซองมาเพิ่นเอาซองใส่กระเป๋าแล้วตั้งหากได้เล่าให้เพิ่นเอาให้กันแบบลับๆ
เป็นไงครับพอได้ฟังมาเรียบร้อยแล้วว่ามีการจ่ายเงินจริงได้เอ่ยชื่อถึงนายกท่านหนึ่งตำบลหนึ่งนะครับเราก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อขนาดที่บอกว่าเป็นตำบลไหน เราก็อยากให้ท่านได้ข้อมูลได้รับเรื่องราวพวกนี้แล้วท่านออกมาชี้แจงก่อน เดี๋ยวจะเป็นการกล่าวหากันโดยลอยๆแต่เบื้องต้นนะครับเรามี ในเรื่องของเอกสารนะครับเอกสารการแชทพูดคุยกันระหว่างผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็คนที่ได้นำเงิน คือเมียผู้ใหญ่บ้านครับเมียผู้ใหญ่บ้านของอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งวัดหนึ่งที่ได้หนังสือรับรองสภาพวัดแล้ว แล้วก็มีสลิปการโอนเงิน สลิปการโอนเงินนี้ โดยอ้างว่าตามคลิปเสียงเมื่อกี้นะครับโดยอ้างว่าได้โอนเงินให้กับญาติของนายก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านนี้นะครับได้โอนเงินสาเหตุที่โอนเงินรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าท่านนายกได้เอาเงินจากญาตินะครับจากญาติที่อยู่ หน้าวัดบอกว่า มีที่อยู่อาศัยอยู่หน้าวัดหน้าวัดแล้วก็เอาเงินแล้วก็ต้องให้ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ได้เอาเงินไปคืนนะครับเอาไปคืนเอาไปคืนแล้วก็ต้องโอนคืนตามสลิป ที่เห็นนะครับตามสลิปที่เห็น แต่ประเด็นก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับในเรื่องพระพุทธศาสนาแต่สำคัญยิ่งนะครับถามว่าการเรียกรับเงินออกหนังสือรับรองวัดนี่ถูกต้องหรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาติดตามต่อในตอนต่อไปนะครับว่าทางสำนักพุทธแล้วก็ทางเจ้าคณะตำบลหรือว่าทางนายกอบตท่านนี้จะชี้แจงยังไงเพราะว่าเรื่องนี้ทีมข่าวสืบสวนจะส่งเรื่องให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมและผู้ว่าราชการจังหวัดได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีความผิดหรือว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวจะไปฟังความอีกข้างหนึ่งเจอกันกับผมบก.สุพจน์ในชั่วโมงข่าวทุจริตสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ